ก่อนที่จะไปชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ เฮ้ยโล่ง จริงปะเนี่ย จริงนะเนี่ยไม่โล่งไม่มีคนนะ เห็นไปได้อย่างไร ผมไม่อยากจะเชื่อ ผมจะเล่น UMP กับไอ้นี่นะครับผมจะเล่นใครเจอกระสุนฟ้ามาให้ผมหน่อยนะแล้วก็ไอ้นี่ด้วย ผมจะเล่น UMP กับ ไอ้เนี่ย ทอมสันนะครับ
ตรงเสาพี่ตรงเสา
สามมีคนเหรอ ยิงได้ปะล่ะ
มีคนพี่
ยิงได้ปะล่ะ
ยิงฟรีสปอร์ตเลย
ยิงดิยิงดิ
น็อกหนึ่งครับ
สวย ขับรถมาเอาได้นะพี่เดินละขับรถมาเอาได้นะ เฮ้ย ไอ้บอทบ้าเอ้ย ใครอยู่ใกล้รถขับรถมาหน่อย
สองคนกดได้หมดครับพี่
เขาอยู่ในสโมกเขาอยู่ในสโมก น็อกไปแล้วหนึ่งน็อกไปแล้วหนึ่งน็อกไปแล้วหนึ่ง
เข้าบ้านแล้วครับ
น็อกไปแล้วหนึ่งน็อกไปแล้วหนึ่งเข้าดิเข้าดิเข้าดิตีดิตีดิ
ตาย เคลียร์แล้วพี่
หมดยัง
หมดแล้วครับ
โอเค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 
มี
มีรถมาครับ
เขาน่าจะนอน
ไหนอะ
รถ
รถมาต่อ ใช่ใช่ โอ้
เอาให้สิครับ
ซ้ำนะซ้ำนะ
เฮ้ยคนยิงมา
ยังมีอยู่สโมกไว้ก่อนนะดึงยาอยู่นะ
ครับเข้าบ้านแล้วพี่
ครับ
โอเคสวย
น่าจะติ๊กต่อครับพี่
M24 ครับ
เนี่ยพอเข้าสโมกกระตุกแบบยับเลยอ่ะ เป็นปะ พี่เป็นตั้งแต่รับอัพเนี่ยเกมสองเกมแรกค่ะไม่ง่วงนอนเหรอ นอนตอนเช้าค่ะน้องดีมจ๋าสวัสดีน้องดีมด้วยครับ ยังไงครับต้องมาติ๊กซอ ดีมเอารถมาดีมเอารถคันนั้นมาเอารถเข้ามา โอเค เดี๋ยวพี่ไปกดเสาก่อนเผื่อพี่จะได้คูณ6
ครับ ผมว่าตรงนี้ทำเลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับพี่
มันเล่นยาก
ไปบ้าน L ดีกว่าครับ
มันเล่นยากแต่ว่าคือ ขอพี่กดเสาแป๊บนึง
ได้ครับพี่
The key to winning is to stack the odds in your favor,
เฮ้ย โอ้โหทำไมปากผมมัน
matter how minor they are.
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆวะ
คูณหก
ผมขอคูณ6ผมได้คูณ6โอ้โหงวดหน้าขอรางวัลที่1นะ
เดี๋ยวผมตามด้วยครับ
<laughs> คันไหนดีกว่าวะ
คันนี้ครับพี่คันนี้ดีกว่า
ตรงนั้นมันเล่นยากอยู่แล้วมันเป็นหลุมฮะ เรารู้ตำแหน่งแล้วใช่ไหมว่ามีจิ๊กซอว์นะครับ พี่ยิงสองสาว กระสุนฟ้ายังโหด โหดอยู่นะ
I got supplies.
ถ้าใครจะอีกขอนะ จะหมดแล้ววะ เอ้าอย่าเพิ่งเบียดกันดิเจมส์ ใจเย็นดิ มาแล้ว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 
หัวแตกแล้วครับ
ห้องน้ำพี่
เหลือสองคนนะ
อยู่หลังคาข้าง
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไปนู่นละ
ไปแล้วครับ
โอ้โหยิงมากไม่ได้ครับกระสุนไม่พอ เงียบ
หืม
กลางถนนคลิป
นี่ไงมีรถ
ที่อยู่น็อตเอ็นนะครับพี่ ใช่พี่จอดบนเนินเล่นยิงฟรี
ยังอยู่ครับยังอยู่ยัง อยู่
Watch out!
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ น็อกหนึ่ง เน็ตนะเน็ตนะเน็ตนะ
ครับ
โอเค ใช่รถคันนั้นปะวะ
รถหลังเข้าน่าจะใช่ครับพี่
กระสุนหมดว่ะ
บ้านร้อยศพนะครับ
โอเคมีกระสุนฟ้าไหม พี่
Watch out!
โอ้โหพี่ไม่มีกระสุนฟ้าให้ผมเลย
ไม่เห็นเลยพี่ผมว่าไม่มีเลยอะ ไม่มีคนเล่นหรอกพี่
ระวังหลังนะระวังหลังนะภารกิจอะไรครับใช้แต่กระสุนฟ้า ตี้กระทะตอน3 ทุ่ม โอเค ใครมี sniper ครับ เคลียร์บ้านนี้ให้ก่อน
ผมครับ
ชัวร์นะมี ตัว
Watch out!
พี่ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวผมขับเลยเห็นรถเข้าอะครับ
นี่ไงนี่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกขวาแล้วออกขวาแล้ว
ไปแล้ว
Watch out!
อุ้ยเลดโซนผมหนีก่อน
ขึ้นรถครับ
ดาเซียลงมานะครับพี่
สีเหลืองป่ะ
ดาเซียเข้าบ้าน
เฮ้ยเหลืองครับ เหลืองเหลืองเหลือง
Watch out!
นี่แหละคันนี้แหละ
ยังอยู่
ยิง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  สวย บอกแล้วว่าปืนเนี้ยมันยิงได้ จุ๋มหมุยเป็นไง ถ้าเราเดินเข้าทางยานนี่คือ ยากมาก
มีบักกี้
ถ้าเอาได้ก็มีโอกาสต่อชีวิตอะ
เราจอดแป๊บเดียวเองเขาเจาะ ยางเราครับ
นั่นน่ะดิ
น่าอยู่ใกล้ผมว่า
ระวังนะ เนี่ยตามไอ้พวกเนี้ย
ว่าเขาอยู่ที่สูงอะ นู่นไงครับบนหลังคาบ้านสีฟ้าเลยพี่
Marked a location.
หลังคาเลยนะครับด้านฟ้าหลังคาเลย
อ๋อเห็นแล้ว
เก็บแล้วครับ เก็บแต่ไม่น็อก บ้านคน
Marked a location.
ต้องเดินเลาะไปครับ เดินเลาะขอบไปอ่ะ
ใช่ครับพี่
sniper โอ้โห ขวาก็ MK ฮะ
น่าจะบ้านเหลืองหรือเปล่าครับ
นี่ตรงคอนเทนเนอร์เนี่ย
เฮ้ย อุ้ย
เราได้อยู่เราได้อยู่
นี่ตรงนี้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 ตรง sniper เอาให้หน่อย MK นะตัวนี้นะ
Watch out!
ตรงนี้ครับใช่
ใช่ใช่ใช่
เก็บไปแล้วพี่ โอ้ไม่น็อก
วงหนีครับ ต้องวิ่งไปก่อนนะพี่ เราก็ต้อง
ต้อง smoke อะต้อง smoke
มี
มีคน buggy ไปอะ
ขึ้นภาพที่ไว้สองคนก็ได้
ผมว่าเขาน่าจะรู้แล้วแหละ
เขาเห็นแล้วแต่เขายังไม่เคลียร์ buggy ออก
กูสโมกเอา buggy ไปก่อนก็ได้นะผมว่า
ต้องไปหารถอะคนที่ไปเอาดินไปหารถมาเดี๋ยวพี่ขับเองอะ โอ้แต่เขาเจาะล้อเราแบบ ใจร้ายมากเลยอะ
โอ้หัวแตกครับบ้านสองหัวแตก
โอ้โห
เกือบโดนโดนพี่โจนี่
โด นพี่
นี่ไงรถพี่โจ
Watch out!
เรา เลาะซ้ายไปก่อนครับ
ดีมรีบโดดนะ
ผมมีน้ำมันอยู่
โดดแล้วเอาเลย
โอเคครับ
เสียวิ่งเลาะซ้ายได้ก่อนได้ก่อนมันวิ่งเลาะ
โอ้น้ำมันหมดสวยแล้ว
ดีมเติมก่อนเติมได้
เดี๋ยวผมเติมแป๊บพี่
มีถังไหมครับน้ำมันมีถัง
เติมได้เติมได้
ได้ครับ ผมเติมอยู่พี่
พี่เติมยาก่อนโอ้โหเขาแม่นเขาแม่น
ใช่ใช่เขาเคาะแม่นอยู่อะ
เต็มพี่เลยอะป๊อกเข้าไปเต็มหัวเลยอะ
ขับเลยพี่
เฮ้ยสายมี25มี25มีตัวใครเอาให้หน่อย
ไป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 
นี่หลังก้อนหิน
Marked a location.
ตีได้ตีได้มีคนเดียว
ไปครับ
ไปเลยครับไปก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องสนพี่ไปเลยไปเลยไปเลย พี่เอาได้
รถเราเจ็บ
พี่มี buggy อยู่
ระเบิดนะพี่
เอาจริงดิ
เฮ้ย
เฮ้ยข้างบนมี
สายมีอีก
อ้าว
เยอะเลยครับ เยอะเลยครับเยอะเลย
Watch out!
ใจเย็น
น็อกหนึ่งครับ
สวยครับ
ซ้ายมีอีกนะ
ระเบิดมา
โอเคตัวนี้มีคนเคลียร์ให้แล้ว
Watch out!
ตรงนี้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 เจ็บแล้วครับเจ็บแล้ว โอ้ผมโดนตัวไกลยิงโอ้จบเลย ระวังนะครับ
ใช่โดนไกลยิง
ขวาไปครับ
ตรงนี้เยอะจัดเลยโอ้โหสวยแล้ว
โดนไกลโดนไกล โดนบ้านกลางวง
ไอโจเนียนได้อยู่แต่ระวังตัวไกลยิงนะครับพี่
อืม สวยครับ เพื่อนเข้ามาแน่พี่ ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมเนียนอยู่ผมไม่รู้ ที่นั้นเขาขับรถเข้ามาใส่เหรอ
ก็จะเห็นกระทะพี่เนี่ย
เออว่ะ
น่าจะแตกตัวพี่
เรามาดูการปูฝุ่นของผู้ชายคนนี้กัน
ลูก ต้องโดนสักลูก
ไม่รู้จะหนีไปไหนอะคนโดนอะ
สี่เป็นเอา นี่ตีนี่ที่ยิงแล้วยิงกับเราพี่เขาน่าจะเหลือสามครับ
เหลือสองแล้วตอนนี้เหลือสาม
ไปพี่
ซ้ายมาขวาเลยพี่ สองทางเลย เฮ้ย เหลือตัวเดียว
ว้าว
ว้าวเอาดีเอาดีได้คลิป เอาดี โอ้โห ทั้งเกมครับ
กูได้คอนเทนต์แล้วกูได้คลิปพรุ่งนี้แล้ว6 ชั่วโมง 9 นาทีครับ
โอ้ ดี
6 ชั่วโมง9 นาที โอ้ยสดจี เย้ โอ้ยเป็นไงเล่า เป็นไงเล่าเจอ UMP กับทอมสันเป็นไงเล่า เฮ้ยยิงไม่ขี้เหร่นะ UMP กับทอมสันยิงไม่ขี้เหร่นะ ยิงไม่ขี้เหร่โอ้โห เป็นยังไงกับคลิปนี้ครับชื่นชอบกันไหมครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับและถ้าหากว่ามีอะไรอยากจะให้พี่โจ้ไปทำแล้วก็ทักทายพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ